ความมั่นใจถูกสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเราพร้อมแล้วเราถึงมั่นใจ คนจำนวนมากชอบคิดว่าฉันต้องพร้อมก่อน ฉันจะมั่นใจแล้วฉันจะเริ่มทำแต่ถ้าไปดูคนที่ประสบความสำเร็จอะนะฮะเขาเริ่มจากไม่พร้อมนี่แหละ เวลาคุณรู้สึกว่าโอเค มันจะมีทางไปเนี่ยคุณไม่ได้ว่าคุณไม่กลัวนะคุณจะกลัวเหมือนเดิมนั่นแหละแต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือ คุณไม่ยอมให้ความกลัวมาบอกคุณต้องเลือกอะไร สิ่งที่มันน่าสนใจคือกระบวนการของการได้ผลของมันเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหเราคิดว่าโอ้โหจักรวาลทำตามใจเราไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแต่เพราะว่าความเชื่อของคุณเนี่ยทำให้คุณสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่า สิ่งที่มันเจ๋งมากเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ก็คือว่าเราสามารถเขียนเรื่องราวใหม่ได้
Mission to the Moon. Continue with your mission.
เพราะสไลด์ที่สวยอาจจะไม่ใช่สไลด์ที่ Impact Productive Presentation with AI คือคอร์สเรียนสดออนไลน์ที่จะเปลี่ยนวิธีการนำเสนอของคุณ ด้วยพลังของ AI tools และวิธีคิดที่จะช่วยสร้างสไลด์ที่ได้ทั้งเร็ว และผลลัพธ์ที่ Impact เหมาะสำหรับคนทำงานที่ต้องนำเสนอบ่อยๆนะครับและอยากใช้ AI เป็นผู้ช่วยในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ Mission Academy คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะพูดเรื่องหนึ่งฮะที่ผมคิดว่า เป็นเรื่อง สำคัญ มาก นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมกำลังเขียนบทความอยู่ นะครับ จริงๆเราอาจจะเคยคุยกันในเรื่องนี้ในมุมหลากหลายมุมมาแล้วล่ะแต่ว่ายังอยากคุยอยู่ผมรู้สึกว่ามันมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยในช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงเยอะๆช่วงนี้ ตอนนี้ ผมคิดว่าโลกเนี่ยมันกำลังหากฎกติกาใหม่อยู่ นะฮะหลังจากที่กฎกติกาเดิมเราใช้มา1ไซเคิลใหญ่ๆก็คือ80ปี โดยประมาณ 80-90 ปีเนี่ยนะครับเหมือนกติกากำลังจะเริ่มใหม่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความเชื่อความขัดแย้งเจเนอเรชันทุกอย่างเลยสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันสำคัญมากสำหรับบุคคลแต่ละคนเนี่ยคือการวางความเชื่อของตัวเองความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นคนอื่นก็มองไม่เห็นตัวเราก็มองไม่เห็นแต่มันกำหนด แทบจะเกือบทุกอย่างที่เราทำเลยเวลาเราเชื่ออะไรแล้วเนี่ยคำพูดของเราจะเป็นแบบนั้นตาม action ของเราจะเป็นแบบนั้นตามวิธีการ ที่เราปฏิบัติต่อสิ่งต่างๆจะเป็นแบบนั้นความเชื่อหรือว่า mindset เนี่ย เป็นสิ่งที่หล่อหลอมพฤติกรรมเราถ้าเราจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆเวลาเอาเรื่องเวลาเราเจอความท้าทายหรือปัญหาก็ได้นะฮะแล้วแต่เราจะเรียกเนี่ยนะครับมันจะมีคน กลุ่มหนึ่งที่จะบอกว่าแบบเฮ้ยปัญหามา ซวยว่ะแย่ละต้องล้มเหลวแน่เลยนะครับ คนกลุ่มนี้ชอบพูดว่าทำไม่ได้เพราะนะฮะแล้วก็จะมีเหตุผลตามมาเต็มไปหมดคนกลุ่มที่2รู้สึกว่าเออว่ะมันยากดูมันเป็นอุปสรรคจริงแต่เชื่อว่า เฮ้ยเดี๋ยวจะมีทางออกเดี๋ยวจะทำได้ปัญหาเดียวกัน Response ต่างกันนะครับ คนแรกเนี่ยจะเต็มไปด้วย ความลังเลสงสัยในตัวเองหลีกเลี่ยงนะครับคนที่สองเนี่ย จะ ตั้งคำถามลองปรับตัวเข้าไปหาเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยสิ่งที่มันทำก็คือว่าเวลาเราเล่าเรื่องอะไรให้ตัวเองฟังแล้วเนี่ยสมองเราเนี่ยทำงานผ่านสิ่งที่เรียกว่า narrative หรือว่าเรื่องเล่านะครับเวลาเราเชื่อเรื่องเล่าอะไรแล้วเนี่ยเราจะปฏิบัติตามนั้น สมองเราจะมีหน้าที่ไปหาหลักฐานมา เพื่อสนับสนุนความเชื่อของเราแล้วนะครับมันมีคำนึงคือ confirmation bias นะเมื่อไหร่ก็ตามเราเชื่ออะไรแล้วเนี่ยเราจะหาหลักฐานมาสนับสนุนความเชื่อนั้น สมองเราทำงานแบบนั้น ถ้าเราเชื่อว่าเราทำไม่ได้เราจะล้มเหลว สมองก็จะหาหลักฐานมาสนับสนุน ซึ่งมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถ้าเราเชื่อว่าเฮ้ยมันมีทางออกทำได้นะ ถ้ามี condition ต่อไปนี้ สมองก็จะพยายามไปมาหาว่าไอ้ condition ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยที่เราอยากหามันคืออะไรกันแน่ นะครับ อย่างที่บอก คนที่คิดว่ามันน่าจะมีทางออกนะ สมองก็จะตั้งคำถามเฮ้ยลองทำแบบนี้ไหมปรับตัวนะครับ คนที่สองที่คิดว่ามีทางออกเนี่ยไม่ใช่ว่าฉลาดกว่า หรือว่ามีพรสวรรค์กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาตัดสินใจไปแล้วไงว่าเฮ้ยมันต้องได้อะนะฮะมันต้องได้มันต้องได้เราจะ ทำอันนี้ให้ได้ต้องทำไงนะพอตัดสินใจแล้วว่าจะเอาให้ได้เนี่ยนะฮะการตัดสินใจเนี้ยผมว่าสำคัญมากจะเอาให้ได้ ความเชื่อเนี้ยจะเปลี่ยนพฤติกรรมของคนคนนี้เลย มันจะเพิ่มความชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ พอมันทำไปเรื่อยๆ ความเพียรความชัดเจน สิ่งที่มันจะเกิดก็คือ ความก้าวหน้า คนนี้ก็จะเริ่มเห็นว่าเอ้ย มันมีความก้าวหน้าว่ะไอตอนแรกที่ดูเหมือนยากมากๆทำไปสักพักหนึ่งเอ้ย มันบางอย่างมันก็ ทำได้ขึ้นมา ประตูที่เคยปิด พอคุณไปเคาะมันบ่อยๆอ่ะสักพักหนึ่งมันเปิดไป เพราะฉะนั้นความเชื่อเนี่ยจึงเป็นจุดกำเนิดของการริเริ่มอะไรบางอย่างเสมอ ไปดูก็ได้เวลาเราไปอ่านประวัตินักกีฬาศิลปินผู้นำเนี่ยเขามีความกลัวมากเลยนะเขามีความไม่มั่นใจในตัวเองต่างๆนานาแต่เขามีความเชื่ออย่างลึกซึ้งเลยว่า ไม่ว่าอะไรจะถูกโยนมาใส่เขาก็ตาม เขาจะสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ เวลาคนเหล่านี้ไม่มั่นใจนะคนที่เชื่อว่ามีทางออกเนี่ยไม่มั่นใจเนี่ยนะฮะสิ่งที่เขาพยายามจะทำคือเขาพยายามจะลงมือทำอะไรบางอย่าง แม้ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เพราะเขาเชื่อว่า ความมั่นใจจะตามมา confidence follows action ความมั่นใจถูกสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเราพร้อมแล้วเราถึงมั่นใจ คนจำนวนมากชอบคิดว่าฉันต้องพร้อมก่อน ฉันจะมั่นใจแล้วฉันจะเริ่มทำแต่ถ้าไปดูคนที่ประสบความสำเร็จอะนะฮะเขาเริ่มจากไม่พร้อมนี่แหละนะครับไม่รู้แหละ เพราะมันไม่มีวันที่จะพร้อมหรอก แล้วก็ไม่มั่นใจด้วย แต่ก็จะทำอยู่ดีทั้งที่กลัว คนเหล่านี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่กลัวกลัวนะฮะแต่ว่าเขาจะก้าวออกไป ทำอะไรบางอย่าง โดยไม่มีหลักประกันเลยนะว่าทำแล้วจะสำเร็จหรือเปล่า หลายครั้งสิ่งที่ทำไปแล้วผลก็ไม่ได้ออกมาตามที่เจ้าตัวอยากได้ด้วย แต่มันไป เหมือนกับเปิดประตูบางอย่าง ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่ง เขาทำธุรกิจมาหลายอันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะ fail หรือไม่ก็มีปัญหาไม่ได้ success สักทีนะฮะสองสามอันอะไรเงี้ยนะครับเขาก็มาปรึกษาแล้วก็บอกมันเศร้านะทำอะไรไม่สำเร็จอะไรเงี้ยผมเลยบอกเขาว่าเฮ้ยบางทีไอ้ที่ผ่านมา3อันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าไม่สำเร็จก็ได้นะ มันคือข้อมูล เรียกว่าความล้มเหลวที่เกิดขึ้นถ้าเราจะเรียกมันว่าความล้มเหลวเนี่ยเรียกว่าเป็น feedback ละกันคือเป็นข้อมูลให้เราทำอันต่อไปอาจจะสำเร็จก็ได้ นะฮะพอมันฟังปุ๊บบอกเฮ้ยขอบคุณมากมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะฮะคือแน่นอนมันธุรกิจมันก็ไม่ได้สำเร็จขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่ว่าอันต่อไปที่มันทำอันที่4เนี่ย มันสำเร็จไปผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราเปลี่ยนเรื่องเล่ากับสมองเราเนี่ยนะครับสมองเรามันจะเริ่มหาทางใหม่ เวลาคุณรู้สึกว่าโอเคมันจะมีทางไปเนี่ยคุณไม่ได้ว่าคุณไม่กลัวนะคุณจะกลัวเหมือนเดิมนั่นแหละแต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือคุณไม่ยอมให้ความกลัวมาบอกคุณต้องเลือกอะไรคำหนึ่งที่สำคัญมากในเรื่องนี้คือคำว่า trust the process คนที่มีความเชื่อแบบนี้ที่มีความเชื่อว่าฉันทำได้ถ้ามีอย่างเงี้ยเขาจะเชื่อในกระบวนการเขามาตรวจสอบกระบวนการว่าโอเคเราทุ่มเทเวลาทำแบบนี้ไปเนี่ยเรา น่าจะอยู่ถูกที่ใช่ไหม trust the process คือแบบนี้ นะฮะผมยกตัวอย่างนะอันนี้คืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานเลยนะแต่ผมจะเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังว่าอย่างตอนนี้ผม train Hyrox อยู่นะฮะเพิ่งเริ่มเลยเพิ่งเริ่มสุดๆเนี่ยนะผมพูดจริงนะ ผมแค่ฟังแบบคือผมอยากลงเดี่ยวใช่ป่ะ ผมแค่ฟังแบบสิ่งที่ต้องทำอ่ะผมรู้สึกว่าแบบผมไม่มีทางแข็งแรงพอจะทำอันนี้ได้แต่ผมมีเวลา6เดือนแต่ผมรู้สึกว่าช่างหัวมันเถอะจะไม่คิดเรื่องนี้ละเราคิดว่าจะทำได้จะทำได้ถ้าอะไร ถ้าหนึ่ง ไปซ้อมมันทีละ4วัน แล้วต้องเชื่อใน process เชื่อในกระบวนการที่ว่าเราจะต้องทำได้อะในท่าของ Hyrox เนี่ยมันจะมีท่าพายเรือกับท่าสกีซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ผมขอใช้คำว่าเกลียดที่สุดในยิมแล้วผมรู้สึกว่าแบบมันไม่ไหวแน่เลยอะ ผมไม่มีทางทำได้แน่เพราะว่าผมมีประวัติที่ไม่ดีมากกับอุปกรณ์2ชิ้นนี้เนี่ยแต่ผมก็โอเคเราเชื่อใน process ของการฝึกและอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเชื่อในความยืดหยุ่นของตัวเองด้วยหรือว่า resilience ผมไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงแต่เราจะเล่าว่าเหตุการณ์จำลองแบบนี้มันก็ถูกใช้ในการตัดสินใจทำโปรเจกต์ใหม่เหมือนกันเวลาทำโปรเจกต์ใหม่เนี่ยมีคนถามว่าผมเห็นไหมว่าต้องไปสุดทางจะเป็นไงบอกเฮ้ยผมไม่เห็นนะผมไม่เห็นเส้นทางทั้งหมดนะผมไม่รู้หรอกว่าทางจะเป็นไงแต่ผมเชื่อว่าก้าวต่อไปเนี่ยมันจะพาเราไปที่ไหนสักแห่งที่มันคุ้มค่าอาจจะไม่ใช่ ที่ที่เรา คาดไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็ได้เพราะโลกนี้มันไม่แน่นอนแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นที่ไม่ได้เป็นตามที่เราคาดไว้ทำไง ก็ไม่เป็นไร เพราะอย่างน้อยที่สุดเรามี action แล้ว โลกนี้ความสำเร็จสิ่งที่เราอยากได้ไม่เคยเกิดขึ้นจากการนั่งคิดเอาไม่เคยเกิดขึ้นจากการแบบรอเวลามันเกิดขึ้นจากการลงมือเพราะอะไรรู้ไหมเวลาเราวางใจแบบนี้คือไม่เป็นไรเราเห็นทางข้างหน้า1ก้าวเนี่ยเดี๋ยวไปกันต่อเดี๋ยวว่ากันเนี่ยนะฮะทำเต็มที่เดี๋ยวว่าก็ไม่ใช่หมายความว่าคุณจะทำงานชุ่ยๆนะครับต้องเน้นแบบนี้นะฮะไม่ได้หมายความว่าเราจะแบบทำงานมาตรฐานต่ำไม่ใช่แต่เราทั้งรู้ว่ามันไม่แน่นอนนี่แหละแต่เราจะไปแบบ มุ่งมั่น ไม่ใช่มุ่งมั่นว่าจะต้องได้แบบนี้เป๊ะๆแต่มุ่งมั่นที่จะทำอะไรบางอย่าง พลังนี้เชื่อไหมมันดึงดูดผู้คนนะฮะมันดึงดูดไม่ใช่เพราะว่าไอ้คนนั้นไม่มีคำตอบนะเพราะมันไม่มีนะฮะ แต่ยัง มันดูมี มีพลังบางอย่างที่รู้สึกว่าอยากตามคนนี้ อีกอันหนึ่งที่คนเหล่านี้เป็นนะครับอันนี้ผมได้ข้อคิดเนี้ยมาจากคุณไพบูลย์อากูนะฮะมันเป็นเรื่องเล่าที่คนเล่ามาตลอดว่าแล้วผมก็ได้มีโอกาสเจอคุณไพบูลย์หลายครั้งเพราะว่าทำอยู่บอร์ดด้วยกันใช่ไหมครับมีคนเล่าให้ผมฟังบ่อยว่าคุณไพบูลย์เนี่ยเวลาเรื่องมันยากๆมีปัญหาเนี่ย คุณไพบูลย์ก็จะบอกว่าไม่ต้องห่วง เหมือนโชคชะตาเข้าข้างเราคือเขาเชื่อจริงๆว่าเดี๋ยว everything's gonna be okay แล้วส่วนใหญ่มันก็จะโอเคด้วยมันอาจจะไม่ได้โอเคแบบที่คิดไว้ในตอนนั้นมันก็ไปของมันได้นะครับคนเหล่านี้อย่างเคสนี้นะฮะเขาจะ พกไอ้ความเชื่อเนี้ยความเชื่อที่ว่าเหมือนเขามีสมอยึดอะว่าเอ้ยไม่ต้องห่วงทุกอย่างมันจะเดี๋ยวมันจัดการได้นะเดี๋ยวมันต้องมีทางไปของมันเนี่ยความเชื่อเนี้ยมันติดตัวไปอยู่ในห้องประชุมอยู่ในการเดินอยู่ในวิธีการตัดสินใจสิ่งที่มันน่าสนใจคือกระบวนการของการได้ผลของมันเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหเราคิดว่าโอ้โหจักรวาลทำตามใจเราไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแต่เพราะว่าความเชื่อของคุณเนี่ยทำให้คุณสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่าเวลาเราเชื่อเราจะยอมลงมือทำเราจะทุ่มเทกับเรื่องนั้นเราจะอยู่นานกว่าเราอยากทำให้บทสนทนามันอยู่เราจะฟังอย่างลึกซึ้งเราจะพยายามเราจะทดลองบ่อยกว่าเราจะล้มเราจะลุกเร็วขึ้นคนที่ทำงานกับคนแบบนี้ก็จะรู้สึกว่ามันมีพลังนะครับมันไม่ใช่พลังอะไรหรอกนะฮะมันคือพฤติกรรมที่หยั่งรากมาจากความเชื่อนั่นเองที่ผมพูดตอนแรกว่าเรื่องราว narratives เนี่ยว่าเราเป็นใครเรามีความสามารถอะไรเราสมควรได้รับอะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะสมองเราจะไปตามหาไอ้เรื่องราวนี้เรื่องราวนี้บางทีเนี่ยเราเขียนเองก็มีบางทีบางคนเขียนให้เราก็มีมันอาจจะถูกเขียนโดยพ่อแม่ที่เขารักเรานะแต่เขากลัวมากเขาเป็นคนขี้กลัวเขาฉายความกลัวมาอยู่กับเราอาจจะเขียนโดยหัวหน้าที่ไม่เคยเห็นความสามารถเราเลยฉายความรู้สึก ignore มากับเรา อาจจะเขียนโดยครูที่รู้สึกว่าเด็กคนนี้มันจะทำอะไรได้เหมือนครูของเจมี่โอลิเวอร์อะไรแบบนี้นะฮะที่บอกว่าเด็กนี่มันไม่มีทางเป็นอะไรได้ในชีวิตนั่นคือเรื่องราวที่อยู่ในชีวิตเราแต่สิ่งที่มันเจ๋งมากเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ก็คือว่าเราสามารถเขียนเรื่องราวใหม่ได้และเรื่องราวใหม่เนี้ยจะทำให้สมองคุณทำงานอีกแบบสิ่งที่เป็นพลังอันหนึ่งที่ผมคิดว่าไม่ง่ายที่จะทำนะคือการมีสิ่งที่เรียกว่า grounded optimism การมองโลกในแง่ดีอย่างมีหลักการมันคือการบอกเรื่องราวกับตัวเองว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะหาทางผ่านมันไปให้ได้เราจะเรียนรู้เราจะเติบโตเราจะแข็งแกร่งขึ้นนั่นไม่ใช่การแกล้งทำด้วยนะแต่เป็นการเตรียมตัวว่าโอเคโลกมันจะโยนอะไรมาใส่เราไม่เป็นไรเราจะเป็นคนที่แข็งแกร่งเราจะผ่านมันไปได้พอเราเล่าเรื่องนี้ให้สมองฟังนะครับสมองเราเนี่ยอย่างที่บอกชอบ narrative นะครับสมองเราออกแบบมาสำหรับเรื่องเล่าเลยพอมันได้ฟังเรื่องเล่าอะไรปุ๊บเนี่ยมันพยายามจะหาหลักฐานมาเพื่อสร้างความสอดคล้องสมองจะตีความทุกอย่างอ่ะสมมติว่าคุณมีพนักงานคนสำคัญลาออกมันจะมีคนตีความได้สองอย่างคนแรกแบบโอ้โหเห็นไหมชีวิตฉันแม่งโคตรซวยเลยคนที่แบบเป็นมือขวาก็ดันลาออกไปอีกอีกคนหนึ่งอาจจะบอกว่าโอเคเราก็ทำงานกันมาถึงพอสมควรแล้วเนี่ยการลาออกของเขาก็อาจจะทำให้เราต้องลำบากหาคนใหม่แต่มันอาจจะเป็นโอกาสที่เราจะเอาไอเดียใหม่ๆกับคนใหม่ๆมาเปลี่ยนวิธีการให้เราพัฒนาขึ้นอีกก็ได้คนแรกเนี่ยดิ่งลงไปกับความคิดกับ narrative ของตัวเองอีกคนนึงมองไปเป็นภาพบวก เป็นความจริงเหมือนกันการตีความต่างกันและการตีความนั้นคือเรื่องราว มาที่สมองสมองหาความสอดคล้องคุณอยากได้เรื่องคุณเล่าเรื่องแบบไหนเดี๋ยวหลักฐานแบบนั้นจะตามมานะครับแล้วมันก็จะสแกนหาหลักฐานเลยถ้าคุณบอกว่าโอ้โหฉันมันเป็นคนโชคร้ายทุกอย่างมันดวงไม่ดีนู่นนี่นะครับคุณจะเจอหลักฐานของความโชคร้ายนะฮะสมองจะหาเรื่องมายืนยันให้เต็มที่มันไม่ได้โกหกคุณด้วยนะครับมันพยายามช่วยให้เราเข้าใจโลกเนี่ยผ่านฟิลเตอร์ที่เราให้มันไปแต่ฟิลเตอร์คุณเปลี่ยนได้นะฮะคุณเปลี่ยนได้ คุณสามารถเปลี่ยนเรื่องเล่าได้คุณสามารถหยุดแล้วถามว่าถ้าเรื่องนี้มันไม่เป็นความจริงเนี่ยเราอยากให้เรื่องเล่าต่อมาเป็นยังไง สมองได้ยิน เสียงเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประเมินค่า mindset ต่ำจนเกินไปเรื่องราวที่เราให้กับสมองเนี่ยนะครับมันจะเป็นเหมือนที่เราตีความสิ่งที่เราทำตัวเองถ้าเราเชื่อว่าชีวิตฉันมันก็ประมาณนี้แหละ นะสมองก็จะหาหลักฐานมาให้สอดคล้องกับเรื่องนี้ถ้าเราคิดว่าไม่อะชีวิตฉันมันจะต้องไปอีกแบบนะสมองมันก็จะพยายามหาหลักฐานมาย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่ใช่ว่าคุณจะได้ในสิ่งที่ต้องการนะแต่ทางมันจะเปลี่ยนทีนี้อยากพูดถึงเรื่อง optimism หรือการมองโลกในแง่ดีที่มันเป็นแบบไม่ได้เวอร์เกินไปเนี่ยนะแบบว่ามีหลักการนะฮะการมองโลกในแง่ดีเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งเรียกว่า wishful thinking นะคือไม่ได้เป็นแบบเพ้อฝันนะฮะแต่เป็น discipline thinking เป็นการคิดแบบมีวินัยนะครับมันคือเลือกนะฮะสิ่งที่เป็นไปได้แม้ว่าข้างหน้ามันจะดูยุ่งเหยิงและไม่เป็นไปไม่ได้ก็ตามความจริงของโลกนี้ก็คือว่า pessimism การมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยมันง่ายนะฮะมันจะบอกว่าโอ้พวกเราซวยหมดไม่มีทางหรอกที่มันจะทำอะไรที่มันดีขึ้นได้อันนี้มันมาตามธรรมชาติโลกให้เหตุผลเราตลอดเวลาที่จะเชื่อว่าทุกอย่างกำลังพังทุกอย่างหมดเวลาหมดโอกาสหมดหวังแล้วแต่ optimism ต้องเลือก optimism เป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกเพื่อบอกว่าเฮ้ยฉันจะเลือกทางนี้เพื่อสร้างความแข็งแกร่งสร้างความแข็งแกร่งด้วยการลงมือทำด้วยการปรากฏตัวมันเหมือนกับการ เวลาคุณไปยิมอ่ะคุณต้องรู้สึกแข็งแรงก่อนเปล่าเราค่อยไปยิมเปล่าไม่ใช่เนาะเราต้องไปยิมก่อนถึงจะรู้สึกแข็งแรงใช่ไหมครับแบบนั้นเหมือนกันฝึกจิตของเราให้มองหาความหวัง นะครับมองหาทางออกยึดมั่นว่าข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวมันมีทางไปแหละเราอาจจะเห็นแค่10เมตรแต่เดี๋ยวมันมีทางไปสังเกตดูนะว่าผู้นำส่วนใหญ่จะมีลักษณะของ optimism แบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเพ้อฝันแต่รู้ว่าเฮ้ยมันมีทางไปเวลาเจอสิ่งที่ไม่เป็นใจกับคุณลองถามคำถามนี้ก็ได้ว่าแทนที่จะบอกว่าโอ้มันแย่มากนู่นนี่นะโอเค เราไม่ชอบเลยเหตุการณ์เนี้ยแต่มันกำลังสอนอะไรเราสิ่งนี้กำลังเตรียมเราสำหรับเรื่องอะไรหรือเปล่าวันก่อนผมเพิ่งคุยกับเพื่อนถึงเหตุการณ์ที่ดราม่ามากๆเรื่องหนึ่งของผมในชีวิตซึ่งตอนนั้นเนี่ยโอ้โหแย่มากนะครับมันเป็นเรื่องที่แบบผมทำผิดพลาดแล้วก็แบบเป็นเรื่องใหญ่มากในชีวิตตอนนั้นใหญ่จริงๆใหญ่แบบงานนี่คือแบบล่มได้เลยเนี่ยนะแต่พอย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า เหตุการณ์วันนั้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหเราเสียใจมากนะ แต่มันสอนอะไรเราอย่างหนึ่ง มันสอนให้เราระมัดระวังมากๆหลังจากนั้นเนี่ยความระมัดระวังเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเยอะถ้าเหตุการณ์นั้นมาเกิดวันนี้ความเสียหายจะเยอะกว่าเมื่อวันนั้นเยอะมากนะฮะเราเลยเห็นว่าเอ้ย เออว่ะของบางอย่างมันมีวัตถุประสงค์ของมันเวลาเราเป็นคนที่ optimism เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยฝึกตัวเองในการยอมรับความจริงข้างหน้าว่าโอเคสิ่งต่างๆมันจะยากแต่ยังมีโอกาสอยู่แบบนี้ เราจะรู้สึกว่าโอเคมันมีที่ไปต่อสุดท้ายนะฮะพอเราเริ่มทำอะไรนะฮะเราเข้าสู่กระบวนการในการทำใช่ไหมทำปุ๊บตอนแรกมันจะยังไม่ค่อยชัดเจนแต่พอคุณทำไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มมีความมั่นใจมันจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นพอเริ่มชัดเจนมากขึ้นเราจะเริ่มเห็นหลักฐานเพราะฉะนั้น action creates evidence การกระทำจึงสร้างหลักฐานขึ้นมาพอเราเริ่มเห็นหลักฐานปุ๊บเราจะอยากทำต่อการเจริญเติบโตจึงไม่ใช่ว่าเราเห็นหมดว่าต้องทำเห็นหมดว่าทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแต่เพราะว่าลงมือทำเราจึงเห็นต่างหากพอเป็นแบบนี้เนี่ยโลกมันก็จะหมุนมาทางทิศทางเรามากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้มันไม่ได้อธิบายด้วยข้อเรื่องวิเศษอะไรไม่มีอะไรวิเศษนะมันเป็นการอธิบายด้วยเรื่องที่เบสิกที่สุดแล้วก็พอเราเริ่มมีหลักฐานเราจะเริ่มมีพลังงานเราจะเริ่มมองโลกในแง่ดีโลกก็จะเริ่มตอบสนองคุณด้วยเรื่องแบบนี้อีกอันนึง ทิ้งท้ายก็คือว่าอย่าไปรอความสมบูรณ์แบบผมเคยเขียนเรื่องกับดักความฉลาดไปแล้วใช่ไหมครับช่วงเวลาสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริงยิ่งคุณรอเวลาไปเท่าไหร่บางครั้งถ้ามันถึงจุดที่มันต้องตัดสินใจแล้วเนี่ยถ้าคุณรอต่อไปอีกเนี่ยมันจะทำให้ความสงสัยในใจคุณมันแข็งแรงขึ้นยิ่งรอนานความกลัวยิ่งเสียงดังขึ้นสิ่งที่จะขัดจังหวะของความกลัวได้ก็คือการลงมือทำการลงมือทำเนี่ยทำให้เราหลุดพ้นน่ะ จากจุดเนี้ย ไปได้แล้วเราจะกลัวมันน้อยลงเสมอพอเราได้หลักฐานใหม่นี้เราก็จะเก็บเข้าไปในใจของเราหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆถูกสร้างขึ้นมาเรื่อยๆสิ่งสำคัญ จริงๆอีกอันนึงคือว่าความรู้สึกเนี้ยส่งต่อไปถึงคนอื่นด้วยนะคนใกล้ๆตัวเรา มันจะรู้สึกได้จริงๆว่าเฮ้ย ไอพี่คนนี้มันแบบมันเชื่อจริงว่ะเราลองดูสักตั้งดีว่ามันจะไปได้ถึงขนาดไหนเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้คุณกำลังเจออะไรบางอย่างที่คุณไม่สบายใจไม่ชอบมันดูยากดูท้าทายความเปลี่ยนแปลงคุณต้องเชื่อว่ามันมีอะไรบางอย่างดีๆรออยู่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะแต่สิ่งที่จะพาคุณไปถึงตรงนั้นไม่ใช่นั่งรอมันคือการลงมือทำทั้งที่ยังไม่ค่อยเห็นทางนี่แหละพอคุณทำไปเรื่อยๆนะคนที่มองคุณอยู่เพื่ออยากจะหาแรงบันดาลใจหรือกระทั่งหาหลักฐานเนี่ยเขาจะพบหลักฐานในตัวคุณเนี่ยเขาจะพบว่าอ๋อเออว่ะแบบนี้ก็ได้นี่นะครับทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใครเราเป็นคนอนุญาตตัวเองเราเล่าเรื่องให้ตัวเองฟังใหม่ แล้ว narrative ใหม่นี้เองจะนำพามาซึ่งสิ่งที่คุณอยากได้ นะครับและกลายเป็นหลักฐานชิ้นใหม่ของคุณที่ผมพูดเรื่องวันนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าในช่วงเวลาแบบนี้ครับมันชวนให้ไม่เชื่อในตัวเองได้เยอะมันชวนให้สงสัยมันชวนให้ปล่อยจอยได้เยอะแต่ผมเชื่อว่ามันต้องทำกลับกันแล้วคุณจะเป็นคนที่นำความกล้าหาญเข้ามาสู่ผู้คนมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon Podcast นะครับสำหรับท่านไหนที่ฟังเราทาง YouTube นะฮะเอาอะไรดีอะ anti melasma ดีไหมนะครับก็เป็นเซรั่มอันหนึ่งที่ผมคิดว่าดีทีเดียวนะครับ10 อันนะเดี๋ยวส่งไปให้ที่บ้านสำหรับคนที่มาคอมเมนต์และติด hashtag mission to the moon นะครับเดี๋ยวสมมูลแอดมินของเราจะเลือกแล้วก็ประกาศผลใน YouTube Community สัปดาห์หน้า ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ส่งเฉพาะท่านที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้น ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่ พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
ศรีจันทร์ Skin Booster นะครับรองพื้นสร้างผิวบำรุงชุ่มชื่นยาวนานด้วยนะครับ เพราะว่ามีสกินแคร์อยู่เป็นส่วนผสมเนี่ยถึง 86%เลยนะฮะแล้วก็คุมมัน 24 ชั่วโมง ไม่ว่าสภาพผิวแบบไหนเนี่ยก็สามารถใช้ได้ปกปิดเนียนชุ่มชื้นนานเบาสบายผิวรู้สึกเหมือนไม่ได้ทารองพื้นเลย ผิวฉ่ำดูสุขภาพดีนะครับ ต่อมาเป็นแป้ง boost ผิวนะครับ มีสกินแคร์ผสมอยู่สูงสุดถึง 80%เลยนะครับ ชุ่มชื้นยาวนานนะครับ เป็นเหมือน makeup no makeup นะครับ แป้งไม่ตกร่องเนี่ยพร้อมบำรุงผิวไปในตัวด้วยแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าแป้งแล้วเนี่ยศรีจันทร์เราเก่งมากๆแน่นอนนะครับ